เรื่องราวของหน่วยซีลคนหนึ่งที่ถูกต้องสงสัยว่ามีส่วนรู้เห็นกับการก่อการร้าย เขาต้องหนีการตามล่าสู้กับทั้งกองทัพ พร้อมกับค้นหาความจริงไปด้วย เรื่องราวจะมันดุเดือดขนาดไหน หากพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อหาของหนังเรื่อง One More Shot กันเลยครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กด Subscribe ให้กับช่อง Movie4U ของเราด้วยนะครับ เรื่องราวได้เริ่มต้นจากท่าเรือเวอร์จิเนีย ขณะที่ไมค์มาแชลประธานสภาอาวุโสของหน่วย CIA กำลังนั่งดูวิดีโอที่ได้บันทึกภารกิจจับกุมอุปกรณ์ปล่อยรังสีของอามินแมนเชอร์ ผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าจะเป็นผู้ก่อการร้ายกับนีซา หรือคุณนายแมนเชอร์ ภรรยาของอามิน พวกเขาดูกองกำลังที่ได้บันทึกวิดีโอระหว่างการเข้าจับกุมผู้ก่อการร้าย โดยกองกำลังติดอาวุธของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ ได้แบ่งออกเป็นหลายทีม ได้แก่ Bravo Alpha และ Overwatch พวกเขาทำงานกันเป็นทีมเพื่อทำภารกิจครั้งนี้ และระหว่างที่กลุ่มคนก่อการร้ายกำลังทำการเปิดตู้คอนเทนเนอร์นั้น พวกเขาก็ได้แสดงตัวและเข้าจับกุมทันที ทว่ากลับไม่พบอะไรในตู้คอนเทนเนอร์เลย เมื่อดูวิดีโอจบ ประธานสภาก็ค่อนข้างหัวเสียเล็กน้อย แม้ว่าจะจับกุมผู้ก่อการร้ายได้ แต่ก็หาที่อยู่ของอุปกรณ์ปล่อยรังสีไม่ได้ เมื่อไมค์ได้มาถึงสนามบินวอชิงตันบัลติมอร์ เขาก็ได้รับสายจากมาแชลหัวหน้าคณะทำงานในทำเนียบขาวที่โทรมาขอให้เขาเพิ่มกองกำลังคุ้มกันแทนการอพยพ ทว่าไมค์ก็ได้ปฏิเสธไปครับ และได้พบกับเจ้าหน้าที่เจนนิเฟอร์โลแม็กจากกระทรวงความมั่นคง ไมค์อยากให้เจนนิเฟอร์อธิบายถึงภารกิจว่าทำไมได้เบาะแสเกี่ยวกับระเบิด แต่ยังไม่เจอระเบิด และเธอยังบอกกับไมค์ว่าได้เปลี่ยนจุดหมายในการส่งมอบตัวของอามิน จากฐานทัพอากาศแอนดรูสเป็นสนามบินทั่วไป แม้ว่าส่วนกลางจะได้เคลียร์พื้นที่โดยรอบนี้ทั้งหมดแล้วในรัศมี1 ไมล์ แต่ไมค์ก็ยังไม่มั่นใจที่จะส่งมอบตัวอามินในสนามบินธรรมดานี้ และการมาครั้งนี้ของเขาต้องการให้คุณนายแมนเชอร์พูดเกลี้ยกล่อมให้อามินบอกเกี่ยวกับที่อยู่ของระเบิด จากนั้นเจ้าหน้าที่ฮูเปอร์ เจ้าหน้าที่อารักขาของไมค์ก็ได้แจ้งข่าวอามินมาถึงแล้ว ทั้งหมดเตรียมตัวเพื่อการแลกเปลี่ยนครับ เมื่ออามินได้มาถึง เขาถามหานีซาภรรยาของเขาทันที จากนั้นทั้งสองก็คุยกัน นีซาบอกถึงเด็กในท้อง เขาได้ลูกชาย แต่ทว่าอามินไม่เคยรู้เลยว่านีซาท้อง ระหว่างการพูดคุยกันนั้นน่ะ ไมค์ก็ได้เดินเข้ามาหาผู้หมวดแฮร์ริส ผู้รับผิดชอบภารกิจจับกุมตัวของอามิน ไมค์กล่าวโทษที่หละหลวมในหน้าที่และทำให้เพื่อนเขาตาย ทว่าฮาริสก็ได้บอกเขาว่าภารกิจของเขาคือการคุ้มกันอามิน และเขาไม่มีกำลังเสริมทั้งจากภาคพื้นดินและทางอากาศ เขาต้องเสียลูกน้องไปจำนวนมากเพื่อคุ้มกันอามิน และเขาก็อยากจะรู้ว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้ถึงได้รู้การเคลื่อนไหวของกลุ่มของเขา แต่ไมค์ก็ไม่ฟังข้อแก้ตัวของแฮร์ริส เขาได้โทรรายงานตรงถึงผู้บังคับบัญชาของแฮร์ริสคือนายพลมัลฮอลแลนด์ให้สอบสวนและปลดแฮร์ริสจากหน้าที่ ทันใดนั้นไมค์ก็เรียกให้เจ้าหน้าที่ฮูเปอร์พาตัวของแฮร์ริสออกไปจากสนามบิน เมื่อเดินออกมาได้สักระยะแฮร์ริสก็ได้โทรหาภรรยาของเขา ระหว่างที่คุยสายอยู่นั้นน่ะเขาก็บังเอิญได้ยินชายสองคนที่เดินผ่านพูดถึงการจัดการกับอามิน แฮร์ริสสงสัยว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้น เขาเลยวางสายจากภรรยาและสะกดรอยตามมันไป เมื่อมาถึงแฮร์ริสก็ได้พบกับชายสามคนพร้อมอาวุธครบมือ พวกมันกำลังเตรียมการทำบางอย่าง แฮร์ริสเห็นท่าไม่ดี เขาเลยฉายเดี่ยวเปิดฉาก fight กับพวกมัน แฮร์ริสเริ่มจากย่องมาข้างหลังของชายคนหนึ่ง ฟันศอกเข้าที่ท้ายทอย ทันทีที่คนร้ายอีกคนเข้ามาช่วย เขาก็สับสันมือไปที่หน้า และพยายามแย่งปืนจากคนร้ายคนแรก และระหว่างนั้น คนร้ายคนที่สามก็พยายามยิงปืนใส่เขา แต่แฮร์ริสก็เอาคนร้ายคนที่สองเป็นกำบัง และยิงสวนกลับคนร้ายคนที่สามจากนั้นก็กลับมายิงคนร้ายคนที่สองที่กำลังยื้อแย่งปืนกันอยู่ แฮร์ริสเก็บพวกมันทั้งสามคนภายในไม่กี่นาที ทว่าพวกมันก็มาเพิ่มอีกสองคน แฮร์ริสได้แต่ยิงและถอยมาทางพรรคพวกของเขาที่นำตัวอามินมาส่งให้ครั้งแรก ทั้งหมดได้ยินเสียงปืนดังมาจากแฮร์ริสครับ ก็เตรียมตัวตั้งรับก่อนที่จะประกาศให้ทุกหน่วยทราบว่าถูกโจมตี ระหว่างที่กำลังลำเลียงคนขึ้นรถนั้น ก็ได้เกิดการปะทะอย่างเต็มกำลัง ทุกคนชุลมุนวุ่นวายขึ้นรถผิดคัน และแฮร์ริสก็ไม่ลืมหน้าที่ของตน คือการคุ้มกันอามิน เขาลากตัวอามินมาขึ้นรถคันเดียวกันกับเขา ระหว่างที่รถกำลังเคลื่อนตัวออกจากสนามบิน เมื่อถึงประตูทางออกก็พบว่ามีลวดหนามและรถตู้ของศัตรูจอดขวางไว้อยู่ เมื่อฮูเปอร์ยิงคุ้มกันให้ แฮร์ริสก็ได้ลงมาย้ายสิ่งกีดขวาง ทว่ากองกำลังของศัตรูแห่กันมาอย่างไม่หยุดหย่อน พวกมันถล่มยิงมาจากทุกสารทิศทำให้ฮูเปอร์โดนยิงและได้รับบาดเจ็บ แฮร์ริสช่วยเธอเอาไว้และพาขึ้นรถก่อนจะขับหนีออกไป ระหว่างการขับรถหนีนั้นน่ะอาการบาดเจ็บของฮูเปอร์ก็รุนแรงมาก และบังเอิญอย่างมาก นีซาก็เป็นหมอ เธอช่วยห้ามเลือดให้ฮูเปอร์ แต่นีซาก็ไม่อาจจะยื้อชีวิตของฮูเปอร์ได้ด้วยบาดแผลลึกที่ทำให้เสียเลือดจำนวนมาก สุดท้ายเธอก็เสียชีวิตในที่สุด และระหว่างนั้นกองกำลังของศัตรูก็ได้มารุมล้อมรถของแฮร์ริสไว้ แม้ว่าอามินจะร้องขอให้เขาช่วยปลดกุญแจมือให้ก็ตาม เพราะฮูเปอร์ได้ตายไปแล้ว และเธอเป็นคนเก็บกุญแจมือของอามินไว้ ในขณะที่รถคันอื่นๆโดนถล่มหมด มีเพียงรถของแฮร์ริสที่มีอามินนั่งมาด้วยไม่ถูกโจมตี เขาเลยเข้าใจได้ว่าพวกมันน่ะมาช่วยอามิน แฮร์ริสเลยสั่งให้พวกเขาอยู่นิ่งๆ เพื่อดูสถานการณ์ต่อไป ทว่าพวกมันก็ได้เอาค้อนปอนมาทุบกระจกรถ แม้ว่าจะเป็นรถกันกระสุน แต่ก็ไม่อาจกันค้อนปอนที่นำมาทุบได้ พวกมันทุบอยู่หลายทีจนกระจกแตก และทันทีที่พวกมันงัดเอาบานกระจกออกไป แฮร์ริสก็ตั้งท่าเล็งปืนอย่างดีทำให้ศัตรูหลายคนที่วิ่งผ่านหน้าต่างรถร่วงกันเป็นระนาว ก่อนที่จะตะโกนบอกคนขับรถให้ใส่เกียร์ถอยหลังและออกไปจากที่นั่น ทันทีที่ถอยมาถึงประตูหลังของตึกเทอร์มินอล แฮร์ริสก็ได้ให้อามินและนีซาวิ่งขึ้นไปและโทรหา 911 แฮร์ริสคอยคุ้มกันหลังให้ ทว่านีซาไม่สามารถใช้โทรศัพท์มือถือได้ สัญญาณถูกตัดทำให้แฮร์ริสเข้าใจในทันทีว่าศัตรูที่มาล้อมพวกเขาไว้เป็นมืออาชีพ และมีอาวุธทางการทหารที่สามารถตัดสัญญาณสื่อสารได้ พวกเขาได้แต่วิ่งหนีต่อไป ไม่อาจจะรอกำลังเสริมจากที่ไหนได้ เพราะถ้าตามปกติแล้วเมื่อสนามบินเกิดจลาจลจะใช้เวลาไม่เกิน 7 นาทีในการเข้าถึงที่หมาย แต่ทว่าเนี่ยก็ผ่านมา 9 นาทีแล้วทำให้แฮร์ริสตระหนักได้ว่า ไม่ว่าจะตำรวจหรือทหารคงถูกจัดการหมดเรียบร้อยแล้ว และเสียงไซเรนก็ใช้งานไม่ได้ ระหว่างการหลบหนีศัตรูของแฮร์ริส เขาก็ได้ใช้แผนดักซุ่มตีเพื่อแย่งอาวุธปืนของมันมาใช้งาน และมีศัตรูคนหนึ่งที่แยกออกจากกลุ่มมาสำรวจทางนี้ มาโดนแฮร์ริสจัดการในทีเดียว เสร็จแฮร์ริสในทันที เขาปล้นปืนและถอดชุดเกราะของมันมาใช้ แฮร์ริสย่องเงียบสอยเก็บมันทีละคน ระหว่างอามินที่กำลังหลบอยู่กับนีซาก็ได้ถูกพวกมันพบตัว มันตะโกนบอกเพื่อนๆว่าเจอตัวแล้ว ขณะที่กำลังจะนำตัวของอามินไป แฮร์ริสก็ได้เข้ามาขัดขวางไว้ทันที ลั่นปืนใส่พวกมันหนึ่งคน ก่อนจะสู้กับอีกหนึ่งคนด้วยมือ และเอามีดเสียบคอของมัน จากนั้นแฮร์ริสก็ค้นตัวของมันเพื่อหาเบาะแสอะไรบางอย่าง แต่ก็ต้องผิดหวังเพราะไม่เจออะไรเลย แฮร์ริสรู้สึกหงุดหงิดที่โดนตามล่าและเสียกำลังพลไปมากมาย เขาพุ่งเข้าหาอามิน และชักคอเสื้อให้อามินบอกสิ่งที่รู้ ก่อนที่จะมีคนตายไปมากกว่านี้ อามินได้แต่ปากแข็ง เขาบอกกับแฮร์ริสว่า ถ้าเขาบอกไป คุณก็จะตัดหางปล่อยวัด สิ่งเดียวที่คุณยังปกป้องเขาอยู่ก็คือ ความลับที่ยังไม่แพร่งพรายออกไป แม้ว่าเขาจะหัวเสียกับคำตอบของอามินนิดหน่อย แต่แฮร์ริสก็ได้ปลดกุญแจมือให้อามิน และได้ถอดชุดเกราะของพวกมันให้เขาใส่ ก่อนจะสั่งให้อามินไปถอดชุดเกราะของศัตรูอีกคนที่นอนตายอยู่ตรงนั้น ถอดมันมาให้นีซาใส่เช่นกัน แต่อามินไม่ได้เพียงถอดชุดเกราะของมัน แต่ยังปล้นเอาปืนพกของมันติดตัวมาด้วย จากนั้นแฮร์ริสก็ได้สั่งให้พวกเขารออยู่ที่นี่ แฮร์ริสก็ได้เดินออกมาสำรวจรอบๆ ก่อนจะเดินกลับไปรับพวกเขาและก็มุ่งหน้าต่อไป ในห้องเครื่องใต้อาคารผู้โดยสาร กลุ่มคนร้ายที่กำลังค้นหาอามินอย่างเต็มกำลัง พวกเขากำลังบ่นท้อแท้ เพราะสนามบินมีขนาดใหญ่และกำลังคนมีน้อย และอามินจะเป็นคนสำคัญที่มีรหัสในการทำภารกิจ พวกเขาต้องหาให้เจอ จากนั้นพวกเขาก็มาหาแจ็คสัน ชายผิวสีที่เป็นหัวหน้าหน่วยทหารมืออาชีพ ที่รับจ้างทำภารกิจนี้ พวกเขาทำการยึดสนามบิน ตัดการสื่อสาร ยึดกล้องวงจรปิด ยึดหอบังคับการ ลานจอดยานและเทอร์มินอลทั้งหมด ก่อนลูกน้องของเขาจะแจ้งว่ากำลังพลเหลือเพียง 40 คนในภารกิจนี้ จากนั้นแจ็คสันก็ได้สั่งงานกับลูกน้อง ก่อนจะพาผู้จัดการฝ่ายของสนามบินไปค้นหาอะไรบางอย่างในสายพานพัสดุ ก่อนที่แจ็คสันจะมาดูจอคอมพิวเตอร์ที่แฮ็กเข้าระบบสนามบิน เขาก็พบพิรุธบางอย่าง และได้ส่งให้ดันบาร์และแคมเบลลูกน้องของเขาไปดูยังสถานที่นั้นกับผู้จัดการฝ่ายสนามบิน เมื่อผู้จัดการฝ่ายสนามบินเปิดประตูห้องผิด คิดว่าเป็นทางที่จะผ่านไปยังที่หมายตามที่แจ็คสันสั่ง ทว่าในห้องนั้นน่ะแฮร์ริสก็ได้แอบอยู่ ระหว่างที่ดันบาร์กำลังหงุดหงิดที่ผู้จัดการฝ่ายสนามบินบอกทางผิด พวกเขาก็ได้เดินกลับออกไป แฮร์ริสที่แอบอยู่ก็ถอนหายใจ เขารู้สึกดีที่ไม่มีการปะทะ เพราะไม่อย่างนั้นน่ะพวกมันคงจะแห่มากันหมด ระหว่างการหลบหนี นีซาก็ได้เหนื่อยและหอบ เขาได้ขอนั่งพักสักครู่ แฮร์ริสได้ขอร้องให้อามินบอกความจริงกับเขาอีกครั้ง และนีซาก็ได้ขอร้องให้อามินพูดความจริง สุดท้ายอามินเองก็ใจอ่อนได้พูดมันออกมา อามินบอกว่าเขารู้สึกว่าเขากำลังถูกจับตามอง เขาเลยเปลี่ยนแผนส่งของจากตู้คอนเทนเนอร์เป็นทางสนามบิน แล้วเรื่องนี้ก็ไม่มีใครรู้ อามินไม่ได้บอกใคร รวมถึงผู้ดูแลและผู้สนับสนุน อามินได้บอกกับแฮร์ริสว่า CIA ไว้ใจไม่ได้ ในนั้นน่ะมีหนอนบ่อนไส้ เพราะไม่มีใครรู้ว่าเครื่องบินของเขาจะลงจอดที่นี่ เมื่อได้ยินแบบนั้นน่ะแฮร์ริสก็ได้แต่พาอามินและนีซาไปต่อ ทันทีที่แฮร์ริสเปิดประตูออกจากห้องมายังทางเดิน เขาก็ต้องตกใจเมื่อได้ยินเสียงของกลุ่มทหารเมื่อกี้ที่ได้หลงเข้ามาในห้องที่เขาแอบ เขาได้ส่งสัญญาณให้อามินและนีซาแอบใต้ทางเดินเอาไว้ ก่อนจะมีทหารอีกหน่วยที่โผล่ออกมาจากประตูข้างหน้า ทว่าเขาก็โชคดีที่มีสแตนโปสเตอร์ตั้งเป็นกำบังให้เขาอยู่ ทำให้พวกมันมองไม่เห็น ก่อนจะแยกย้ายกันเดินสำรวจอีกครั้ง และทหารนายหนึ่งได้เดินมาทางแฮร์ริส เขาไม่รอช้าที่จะปลิดชีพของมันอย่างเงียบๆ ก่อนจะมุ่งหน้าต่อไป และระหว่างที่เดินหลบๆอยู่นั้นดันบาที่ยืนอยู่บนหัวของพวกเขาก็ได้ลั่นปืนเก็บผู้จัดการฝ่ายสนามบินทันทีทำให้นีซาตกใจแล้วร้องออกมาอย่างหวาดกลัว เมื่อพวกมันได้ยินเสียงร้องก็ได้กรูกันวิ่งเข้ามาตามเสียง แฮร์ริสได้ยิงสวนทันทีเก็บพวกมันไปหนึ่งคนทว่าอีกสองคนก็วิ่งไล่ตามมาติดๆแต่ก็มีอีกสองคนที่มาดักทางข้างหน้า แฮร์ริสเห็นทันจึงได้ยิงสวนเก็บไปอีก2คน แต่ก็มีอีกคนหนึ่งที่วิ่งเข้ามาประชิดตัวแฮร์ริสทำให้เขาพลาดกันกับอามินและนิซา เพราะพวกเขาวิ่งหลบหนีออกมาก่อน แต่ก็ต้องมาเจอกับทางตันที่ต้องใช้คีย์การ์ดเปิดผ่านประตู ตอนที่แฮร์ริสจัดการศัตรูได้ เขาก็วิ่งมาสมทบทันที ก่อนจะเอาคีย์การ์ดแตะและเปิดประตูหลบหนีเข้าไป แต่ศัตรูก็ตามมาได้ทัน มันยิงไล่หลังแฮร์ริสมา แม้ว่าแฮร์ริสจะยิงตอบโต้และเก็บไปได้หลายคน แต่ด้วยกำลังคนที่มันมีมากกว่า พวกมันก็ดันเข้ามาไม่หยุด และในที่สุดกระสุนปืนของแฮร์ริสก็หมด เขาหยุดพักตั้งสติก่อนจะโยนระเบิดไปที่พวกมัน จากนั้นก็เข้าชาร์จและแย่งปืนของพวกมันมา และวิ่งตามมาสมทบกับอามินและนีซา ทันใดนั้นเอง กลุ่มกองกำลังของ CIA ก็มาถึง พวกเขาเข้าช่วยแฮร์ริสทันที ไมค์ได้สั่งการให้ลูกน้องของเขาทำลายกล้องวงจรปิด และพวกมันจับตามองอยู่ ถึงแม้แฮร์ริสจะรู้สึกขอบคุณที่พวกของไมค์ซุ่มรออยู่ตรงนี้ แต่เขาก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยไม่ใช่ที่ที่ดีที่จะตั้งฐานรบ ไมค์ได้แต่ตอบว่าตอนนี้ทำได้แค่นี้ เมื่อทุกคนมาถึงและอยู่ในสถานการณ์สงบ นีซาได้มาช่วยทำแผลให้เจ้าหน้าที่ของ CIA และเจ้าหน้าที่คนอื่นๆที่ได้รับบาดเจ็บ ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่จากกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิโลแม็กก็ได้เข้ามาขอคุยส่วนตัวกับผู้หมวดแฮร์ริส เธออยากรู้ว่าแฮร์ริสน่ะรู้อะไรบ้างหรือยังเกี่ยวกับอามิน ทว่าแฮร์ริสก็ได้บอกว่าเขาจะไม่ยอมบอกอะไรจนกว่าเขาและภรรยาจะปลอดภัย ทางที่ดีต้องรีบพาเขาไปส่งอย่างที่ปลอดภัย จากนั้นเธอก็ได้ถามต่อถึงกลุ่มที่เรากำลังสู้ด้วย แฮร์ริสก็ได้บอกว่าพวกมันเป็นทหารรับจ้างจากฟาบริก บริษัททหารรับจ้างในแฟร์แฟกรัฐเวอร์จิเนีย เจ้าของคืออดีตหน่วยซีลชื่อเอลเลียตคาร์เตอร์ และคำถามสุดท้ายเธอสงสัยว่าทำไมไมค์มาเชลไม่อยู่กับเขาที่โปแลนด์ แฮร์ริสได้แต่บอกว่าตอนนั้นน่ะเหมือนเครื่องยนต์จะมีปัญหาทำให้เที่ยวบินล่าช้า หรือเขาอาจจะไม่อยากอยู่ที่นั่นตอนที่เกิดเรื่อง และเหตุการณ์นั้นเขาต้องเสียลูกทีมไปทั้งหมด ก่อนที่เจ้าหน้าที่สาวโลแม็กจะบอกกับแฮร์ริสว่าไม่มีใครรู้ว่าคุณไปปฏิบัติภารกิจที่นั่น แม้ว่ามันจะน่าสงสัยก็ตาม แต่พวกเขาก็ไม่มีหลักฐานที่จะกล่าวหาไมค์จากนั้นไมค์ก็เรียกให้อามินมาดูคลิปการบุกตรวจค้นของโลแม็กเจ้าหน้าที่กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ ก่อนที่อามินจะพบอะไรบางอย่างในคลิปวิดีโอ ระหว่างการดูคลิปนั้น ไมค์ก็ได้กล่าวโทษโลแม็กซ์ที่รับผิดชอบภารกิจนี้ เพราะเขาไม่ได้รายงานเรื่องกับหน่วยก่อนจะเริ่มทำภารกิจ และเมื่อบุกตรวจค้นเสร็จและพบว่าไม่มีอะไร เธอก็ได้ส่งคลิปให้ต้นสังกัดทันที ไมค์มีความสงสัยในตัวของโลแม็กซ์ เขาชักปืนออกมาขู่โลแม็กซ์และได้ขอให้โลแม็กซ์ส่งอาวุธมา และบอกให้เธอเอามือประสานศีรษะเอาไว้ ก่อนที่อามินจะร้องบอกกับแฮร์ริสว่าเธอโลแม็กซ์น่ะมีน้ำเสียงคล้ายกับคนที่เขาประสานงานด้วย สายลับที่เป็นคนสั่งการติดต่อกันอาทิตย์ละครั้ง เขาคุยกับเธอผ่านสายที่เข้ารหัสโดยภาษาอาหรับิก และสำเนียงของเธอเปล่งๆทำให้เขามีความสงสัยอย่างมาก เธออ้างว่าเธอมาจากอ่าวเปอร์เซีย แต่สำเนียงของเธอมันทำให้เขาสงสัย ก่อนจะเปิดให้แฮร์ริสได้ฟังอีกครั้ง ก่อนที่อามินจะแน่ใจว่านั่นน่ะคือโลแม็กซ์คนที่บอกให้เขารวบรวมวัตถุดิบเพื่อทำระเบิด และนำมันเข้ามาในสหรัฐอเมริกา เธอคือคนประสานงานทั้งหมด เธอเปลี่ยนเส้นทางมาที่นี่ เธอรู้ว่าที่เนี่ยมีระเบิด ก่อนที่อามินจะบอกกับแฮร์ริสว่าเขาส่งระเบิดมาที่สนามบินนี้ ทันใดนั้นศัตรูก็ได้บุกขึ้นมาอีกครั้ง แฮร์ริส ไมค์กับลูกทีมออกไปยิงต้านพวกมันไว้ แต่ก็กั้นไว้ไม่อยู่ เพราะพวกมันบุกมาจากทุกทาง พวกเขากำลังโดนล้อม ระหว่างการปะทะกันนั้น อามินและนีซาก็ได้หลบหนีออกมา แต่ก็ต้องมาเจอกับพวกมันอีกกลุ่ม อามินไม่อาจหนีทันได้ เขาได้ตะโกนบอกให้นีซาหนีไป ระหว่างที่อามินกำลังโดนแคมเบลจับมัด ทันใดนั้นน่ะแฮร์ริสก็ได้เข้ามาช่วยไว้ทันครับ แฮร์ริสเข้ามาที่หลังของแคมเบล เขาทุบหมัดลงที่ท้ายทอยของมันจนไม่นอนไปกองกับพื้น จากนั้นก็วิ่งเข้ามารัวหมัดใส่ดันบาร์ ทั้งสองต่อสู้กันอย่างสูสี ฟัดกันอย่างเต็มกำลัง แต่แฮร์ริสก็ได้พ่ายแพ้กับดันบาร์ เมื่อเขาถูกดันบาร์โยนลงจากชั้นสอง ขณะที่ดันบาร์กำลังจะเดินมาเก็บงาน ทันทีที่เขาคว้าปืนเล็งยิงมาที่แฮร์ริส ก็มีเจ้าหน้าที่สาวสวยทำงานในสนามบินคนหนึ่ง เธอคว้าปืนแถวนั้นยิงมาที่ดันบาร์ แต่ทว่ายิงไม่โดนทำให้ดันบาร์ต้องเดินมาเก็บเธอ ดันบาร์ลั่นไกทันทีที่เล็งปืนจ่อศีรษะของเธอ จากนั้นดันบาร์ก็เข้าคุมพื้นที่ ทีมของไมค์ถูกเก็บจนตายหมด มีเพียงไมค์คนเดียวที่ถูกจับตัวไว้ได้ จากนั้นโลแม็กซ์ก็เข้ามาลั่นไกเข้าที่ศีรษะของไมค์ปลิดชีพเขาในทันที ต่อจากนั้นโลแม็กซ์ก็ได้สั่งงานกับดันบาร์และแคมเบลต่อ เธอรับหน้าที่ทรมานอามินเพื่อเค้นหาความลับต่อเอง เธอต้องการให้อามินบอกเลข serial number ของตู้คอนเทนเนอร์สินค้าที่ส่งมา ทว่าอามินก็ได้ปฏิเสธ แต่โลแม็กก็ไม่ได้ใจเย็นพอที่จะฟังคำปฏิเสธ เขาลั่นไกใส่ขาของอามินทันที อามินได้แต่ร้องอย่างเจ็บปวด แต่เขาก็ยังปากแข็งจนโลแม็กซ์ต้องใช้แผนต่อไป เธอเอาเมียของอามินมาขู่ โลแม็กซ์สั่งให้ดันบาร์และแคมเบลไปตามหาตัวของนีซาเพื่อที่จะพามาทรมานขู่เอาความลับจากอามิน จากนั้นดันบาร์ก็ได้แยกทางกับแคมเบล แคมเบลและลูกน้องของเขาไปตามหานีซาอีกเส้นทาง ก่อนจะแยกย้ายกันไปตามหา ลูกน้องของแคมเบลได้เปิดประตูค้นหาไปทีละห้อง ระหว่างนั้นแฮร์ริสก็ได้สะกดรอยตามมันไป และเข้าประชิดมันจากทั้งข้างหลัง ระหว่างที่มันหันหลังกลับมา เขาก็ได้ใช้ศอกฟันแขนและหน้าของมัน ก่อนจะตีเข่าและล็อกคอของมันจากข้างหลัง จนมันขาดอากาศหายใจ ทว่าระหว่างที่จะปล้นอาวุธของมันนั้น แคมเบลก็ได้เดินเข้ามาพร้อมนีซา แฮร์ริสได้ยินเสียงจึงต้องวิ่งไปหลบ ไม่ทันได้ปล้นอาวุธมา เมื่อแคมเบลเดินมาถึงและพบว่าลูกน้องของเขานอนตายอยู่ ระหว่างจะเดินกลับนั้น แฮร์ริสก็ได้พุ่งตัวมาล็อกแคมเบลและตีเข่าผลักแคมเบลไปกระแทกผนัง แต่แฮร์ริสก็ต้านแรงของแคมเบลไม่อยู่ ทั้งสองปลุกปล้ำกันอยู่พักหนึ่ง จนแฮร์ริสได้โอกาสและจังหวะ เขาพลิกตัวมานั่งทับแคมเบลและต่อยเข้าไปที่ใบหน้าของมันยังไม่ยั้งมือ จนนีซาต้องเข้ามาห้าม จากนั้นแฮร์ริสก็ได้หยิบปืนมายิงเก็บแคมเบลอีกที รวมถึงลูกน้องของเขา แฮร์ริสก็ได้เปลี่ยนชุดเป็นของพวกมัน เขาต้องขึ้นไปช่วยอามิน แต่ทว่านีซาไม่เอาด้วยแล้ว แต่แฮร์ริสก็บอกว่าอามินกำลังถูกพวกมันซ้อมเค้นเอาความลับอยู่ข้างบน ก็จะร้องขอให้นีซาช่วยไปกับเขาเพื่อหยุดเรื่องนี้ จากนั้นทั้งคู่ก็ได้กลับขึ้นไปบนอาคารผู้โดยสาร โดยแฮร์ริสได้ปลอมตัวเป็นพวกมัน และนีซาแกล้งเป็นตัวประกัน เมื่อแฮร์ริสได้นำตัวนีซาขึ้นมา คนร้ายสองคนได้ยืนคุมทางอยู่ พวกมันถามหาแคมเบล ทว่าแฮร์ริสได้ตอบกลับไปว่าได้ตายไปแล้ว และแฮร์ริสก็ได้ถามต่อไปว่าโลแม็กซ์อยู่ไหน จากนั้นทั้งหมดก็ได้เดินมาหาโลแม็กซ์ เมื่อนีซามาถึง โลแม็กซ์ก็ได้ขู่อามินจนยอมในที่สุด อามินก็ได้บอกรหัสตู้คอนเทนเนอร์ไป โลแม็กซ์สั่งการให้ลูกน้องไปแจ้งรหัสกับแจ็คสันและหามันให้เจอ จากนั้นน่ะโลแม็กซ์ก็ได้นำตัวของอามินมาอ่านแถลงการณ์ว่าด้วยเรื่องราวทั้งหมดเป็นการแก้แค้นของเขาที่มีต่อสหรัฐ พร้อมการบันทึกวิดีโอ เธอกำลังจะโยนความผิดทั้งหมดนี้ให้กับอามิน ทันทีที่อ่านแถลงการณ์จบ โลแม็กซ์ก็ได้ยิงปืนเข้าที่หน้าอกของอามิน2นัด อามินล้มลงไปนอนในทันที นีซาเห็นก็ได้วิ่งเข้ามาช่วยห้ามเลือด ระหว่างที่จะจากไปนั้นน่ะโลแม็กซ์ก็ได้สั่งให้ลูกน้องเก็บกวาดที่นี่ให้เรียบร้อย และนำศพของอามินมาด้วย เมื่อโลแม็กซ์เดินจากไป ขณะที่ลูกน้องอีกคนกำลังจะเก็บนีซา แฮร์ริสก็ได้เข้ามาขัดขวาง เขาผลักปืนของลูกน้องอีกคนที่ยืนข้างเขาไปลั่นไกใส่ลูกน้องอีกคนที่ยืนคุมเชิงอยู่ตรงประตู จากนั้นก็ชักมีดมาเสียบหัวของมัน และแฮร์ริสก็มุ่งหน้าต่อไปเพื่อหยุดเรื่องนี้ เขาทิ้งให้นีซาอยู่กับอามินที่นอนเป็นศพ แฮร์ริสได้เดินมาถึงชั้นรถไฟฟ้าใต้ดิน ก็ต้องพบกับพวกของดันบาร์แต่ทว่าพวกมันก็ไม่รู้ว่าแฮร์ริสปลอมตัวมา จนเมื่อดันบาร์ได้เรียกเขาว่ามิลเลอร์ และก็ถามหาคนอื่นๆที่เหลือในทีมของมิลเลอร์ แฮร์ริสได้แต่บอกว่าพวกเขาล่วงหน้าไปก่อนแล้ว ทันใดนั้นดันบาร์ก็ถอดหมวกของแฮร์ริสออกและพูดว่า ทีมเราอ่ะไม่มีคนชื่อมิลเลอร์ แฮร์ริสรีบถีบดันบาร์ทันที พร้อมกวาดปืนยิงทหาร2คนที่ยืนอยู่อีกฝั่ง และลั่นปืนเก็บอีก1คนที่ยืนอยู่ข้างดันบาร์ แฮร์ริสและดันบาร์ได้กลับมาสู้กันอีกครั้ง หลังจากที่แฮร์ริสได้พ่ายแพ้ให้กับดันบาร์ที่สู้กันบนอาคารผู้โดยสาร แรกๆอ่ะพวกเขาก็สู้กันได้อย่างสูสีทว่าแฮร์ริสได้โอกาสผลักดันบาร์ให้ไปกระแทกกับเสาทำให้เขาล้มลง จากนั้นเขาก็ได้กระทืบซ้ำอีกทีจนดันบาร์สลบ ขณะที่แฮร์ริสกำลังจะหยิบปืนมาเก็บตายดันบาร์เมื่อรถไฟจอด ลูกน้องของมันก็ได้ยิงปืนเข้ามาทำให้แฮร์ริสต้องตัดสินใจวิ่งหลบไป ดันบาร์ลุกขึ้นมาแล้วเรียกให้พรรคพวกวิ่งตามแฮร์ริสไป ใต้อุโมงค์ทางรถไฟ ดันบาร์และลูกน้องอีก3คนวิ่งไล่ล่าแฮร์ริสไปจนถึงห้องเครื่อง พวกเขาแยกย้ายกันตามหาแฮร์ริส ระหว่างที่ดันบาร์กำลังเดินหาอยู่นั้นน่ะก็ได้มาพบกับบริดเจสลูกน้องในทีมของเขานอนเจ็บอยู่ทำให้ดันบาร์รู้ว่าแฮร์ริสอยู่ใกล้ๆนี้ จากนั้นลูกน้องของดันบาร์ก็โดนเก็บทีละคนทีละคน แฮร์ริสใช้อุโมงค์เป็นตัวล่อให้ดันบาร์ส่งลูกน้องมาเช็คและคอยเก็บทีละคน จนเก็บสมุนของดันบาร์ได้หมด และมาถึงคิวของดันบาร์เมื่อเขาเดินมาเช็คด้วยตัวเอง แต่ก็ต้องโดนแฮร์ริสยิงสวนออกมาโดนขาจนลงนอนกองกับพื้น ทันทีที่แฮร์ริสจะออกมายิงซ้ำกระสุนก็ดันหมด เขาต้องทิ้งปืนและกระโดดลงมาสู้ตัวต่อตัวกับดันบาร์อีกครั้ง ทั้งสองยังสู้กันได้สูสีเช่นเคย แต่โชคก็เข้าข้างแฮร์ริสอีกครั้ง เมื่อเหล็กข้ออ้อยที่ยื่นออกมานั้น เสียบทะลุลำตัวของดันบาร์จังหวะที่แฮร์ริสผลักเขาเข้าชิดกำแพง เมื่อแฮร์ริสมั่นใจว่าดันบาร์ตายแล้ว และก็ไม่เหลือใคร เขาก็มุ่งหน้าเพื่อไปหาโลแม็กซ์ต่อ ทันทีที่แฮร์ริสขึ้นจากอุโมงค์ใต้ดิน เขาก็มาโผล่ที่ลานจอดเครื่องบิน และแอบเห็นแจ็คสันกับลูกน้องกำลังลากตู้คอนเทนเนอร์ไป แจ็คสันและโลแม็กสั่งการให้ลูกน้องเก็บกวาดหลักฐานให้เรียบร้อย และเช็คสินค้าให้ดี ก่อนจะย้ายเครื่องกัมมันตรังสีไปที่รถพยาบาล ระหว่างที่แฮร์ริสกำลังสังเกตการอยู่นั้นน่ะจู่ๆสัญญาณโทรศัพท์ก็ใช้ได้ เขาไม่รอช้าที่จะโทรแจ้งข่าวการก่อการร้ายในครั้งนี้ให้กับนายพลเมาส์ฮอลแลนด์หัวหน้าของเขา ระหว่างการสนทนาก็มีทหารคนหนึ่งนูมานทหารรับจ้างที่เก่งด้านไอทีเธอเดินเข้ามายังจุดที่แฮร์ริสอยู่ทำให้แฮร์ริสต้องรีบจัดการเธอ เขาปลิดชีพของเธอด้วยความเงียบ ก่อนที่เพื่อนของนูมานจะเดินมาตามและตะโกนเรียกทว่าก็ไม่ได้รับการตอบรับจากนูมาน และเขาทำได้เพียงเดินผ่านแฮร์ริสที่แอบอยู่หลังรถลากจูงไปอย่างไม่ทันสังเกต ใกล้กับรถพยาบาลเมื่อพวกมันติดตั้งกัมมันตรังสีกับโทรศัพท์มือถือเรียบร้อย และพร้อมที่จะออกเดินทาง แฮร์ริสที่ซุ่มอยู่ก็ได้เปิดฉากยิงเพื่อซื้อเวลา จากนั้นพวกมันก็ตั้งการ์ดรับและลูกน้องสองคนได้เดินเข้ามาหาตัวแฮร์ริสทว่าก็ต้องโดนยิงสวนกลับตายคาที่ทันที แฮร์ริสบุกเดี่ยวลุยเก็บพวกมัน ระหว่างที่จะวิ่งตามโลแม็กซ์นั้นก็ได้เจอกับแจ็คสัน แฮร์ริสไม่ทันตั้งตัว แจ็คสันรัวหมัดใส่จนน่วม และลงไปนอนกับพื้น แต่แฮร์ริสก็ลุกขึ้นมาได้ด้วยเลือดนักสู้ เขาพร้อมสวนกลับแจ็คสัน และแม้ว่าจะบุกสู้กี่ครั้ง ก็เสียเปรียบแจ็คสันอยู่ดี แฮร์ริสแพ้แจ็คสันไม่เป็นท่า แต่ทว่าขณะที่แจ็คสันเข้ามาล็อกคอของแฮร์ริส แฮร์ริสก็ได้นำกุญแจมือของอามินมาล็อกมือของแจ็คสัน และคล้องไว้ที่เสาบันไดได้ทัน เป็นอีกครั้งที่เขารอดจากการต่อสู้ จากนั้นแฮร์ริสก็ลุกไปหยิบปืนมาจ่อยิงแจ็คสัน แต่เขาก็ไม่ทันได้ยิง เมื่อเครื่องบินที่โลแม็กซ์เดินขึ้นไปกำลังจะนำเครื่องขึ้น แฮร์ริสตามขึ้นไปหาโลแม็กซ์บนเครื่องบิน โลแม็กซ์ยกมือยอมแพ้ให้กับแฮร์ริส ทว่าระหว่างการเจรจานั้นน่ะ FBI ก็มาถึงและได้พาตัวของโลแม็กซ์ไป หลังจากที่เจ้าหน้าที่จากไป แฮร์ริสก็เหลือบไปเห็นมือถือที่โลแม็กซ์ทำหล่นไว้ เขาหยิบมันขึ้นมาและลบคลิปที่อามินอ่านคำแถลงการณ์ทิ้งไป แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับ กับหนังเรื่อง One More Shot ปี 2024 เรื่องราวของหน่วยซีลที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่ามีส่วนรู้เห็นกับการก่อการร้าย จนเขาต้องหนีการตามล่าอย่างยากลำบาก และสู้กับผู้ก่อการร้ายเกือบทั้งกองทัพ หากใครที่ชอบแนวต่อสู้ดุเดือดแล้วก็ห้ามพลาดเรื่องนี้เด็ดขาด และสำหรับวันนี้ทางเรา Movie4U ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ